สวัสดีบ้า GD Game Delivery Present โอ้ก้อนพี่ว่ายน้ำได้ด้วย
นายไอซ์อะไรนี่คือไอ คนที่เรารู้จักด้วยใช่ไหม
ทำไมกางเกงในมันชัดอย่างนั้นอ่ะ
เขาเป็นคนไทยน่าจะรู้จัก
ก่อนพี่ว่ายน้ำไม่เป็น
ฉันรู้สึกเหมือนอาจจะเป็นใน ไอ้นักแคสเกมคนนั้นอะที่เคยสัมภาษณ์
ก่อนหายใจไม่ออก
คนไหนอ้าวพี่กดขึ้นกดขึ้นกดขึ้น เอ้ยกดลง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 
คนไหนคนที่อยู่ในแก๊งคุณครูอะไร
พี่จมน้ำ
ไม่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  ไม่ไอจุงไอ้นี่ไอซีด
ก่อนจมน้ำตายอ่ะ
จำ
ไม่สอนว่ายน้ำว่ายน้ำไม่เป็น
กิฟเอางี้เอางี้พี่กิฟโดดลงมาเดี๋ยว พี่กิฟกด V กด V ไว้ก่อนเป็นโหมดที่แบบเห็นแต่มือก่อน
วีเหรอโอเค โอเควีแล้ว
เออแล้วก็พี่ก็หันเมาส์เงยขึ้นฟ้า
อ๋อโอเคโอเค อ๋ออย่างนี้เอง
คืออะไร
ขึ้นไหน
ในเมื่อ มาในเมื่อ
ในเมื่อทางถนนอันตรายเราจะ
ขับ
ขับสกูตเตอร์ทางน้ำกันนะ
เอาปืนซองไว้เชียร์
เย้
แล้วก็ยิงอัด
เยอะ
ว่าแต่มีคนรู้จัก
ว่าแต่มีคนรู้จัก caster ในนี้ด้วยเหรอ
จำ
เบนเบน
ผมรู้แล้วคนหนึ่ง
น้องวายอยู่ไหนเนี่ย
แล้วคุณนั่งอยู่ไหนอ่ะ ก่อนทำอะไรอ่ะในรอบ ร้อนนะไฟลุกวะ
เออ
เอ้ย เอาไฟลุกพี่ด้วย แล้วก่อนเกิดไหนเนี่ย
แม่ เหลือเชื่อว่ะค่ะ
อะไรเหรอ
ของไม่ยังอยู่
เออของอะไรเหรอ
ของที่เอาตั้งโชว์ไว้ยังอยู่เลย
เพราะล็อกมาตรการป้องกันอย่างดี
ไหนอะ
เฮ้ยแล้วมีใครเอา sniper มาใส่กล่องเนี้ยโด
ฮะคือยังไง
กล่องอะไร
เฮ้ยก่อนมาขับพี่ขับไม่เป็น
กล่องในบ้าน
ของในบ้าน เป็นกล่องที่ของมอสหรือของเชฟ
ของมอสของมอส
ของมอสสงสัยจะเป็นแฟนคลับเอามาให้มั้ง
อืม
แบบเฮ้ยของที่เปิดได้อ่ะให้พี่กิฟดีกว่าอะไรอย่างงี้ อุ้ยอุ้ย
โอ้
พระแม่ถ้าเกิดพระแม่มีมอไซค์นะผมเอ้ยถ้าเกิดมีมอไซค์นะ
ในนี้คนไทยกันหมดบ้านหรือไม่ใช่อ่ะ
เอ้ยต่างชาติบางส่วน ไทยบางส่วน
โอ้ อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย
ปึ๊บ
ไอ้ก่อน
อะไรอะพี่
ก่อนแม่งรถไปเหลือชิ้นดีเลย
อ่ะ
ทำไมก็ไม่ใช่รถผมอ่ะ
ดีนะดีนะ
เดี๋ยว
หน้าอะไรอะก่อน
อ๋ออันนั้นน่าจะเป็นภารกิจ อุ้ย
ก็เร็วเร็วเร็วหนีหนี มันยิงเราเหรอ
ได้มันยิงเรา
หัวแดงเหรอ
อันนี้ไม่แน่ใจ เพราะผมไม่เห็นไม่ชัดเจน มันอาจจะเป็นหัวอื่นก็ได้แบบมือใหม่แล้วมาเพิ่งฆ่าอะไรเงี้ย
อ๋อมือใหม่หัดฆ่า เออ
ความจริงมันไอหัวแดงมันมีพวกนะ
ใช่มีพวกอีกคนหนึ่งชื่อแพทริกมั้ง
โอ้ คุณนาคอยู่ไหนแล้วเนี่ย
ผมรู้
ไม่รู้ แต่ความแค้นนี้ ต้องไปสสารนี่
เป็นไร มองเป็นเลย
สสารเลยเหรอสสารมันเป็นแบบเป็นโมเลกุลแบบไหนอะ
เอื้อตายคารถ เก่งกันแล้ว
สสารเป็นโมเลกุลที่ตายคารถโอเค
อ๋อ
โอ้
อ๋อมันชื่อพาทุก
คุณนาคอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ร้านขายปืนครับ นอกเมืองเลย
โอเค
พาน้องมาซื้อของ
คุณนาคซื้อบาซูก้าที
เปิดไมค์ดิ
โซล่าบอกให้ซื้อบาซูก้าที
คุณนาคคุณนาคซื้อบาซูก้าทีจะเอาไปหัวแดง
จัดไปครับจัดไปครับ
อามัน
บวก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 
ฆ่าได้หยามไม่ได้ใช่ฆ่าได้ไม่ได้
มีค่าหัว
กิฟกิฟไปไหน
ลงไปลุง
เอากอนทำไรอะกอนไปไหนอะ
ภารกิจเพื่อชาติ
มาแล้วครับ
ผม
มาล่าหัวคนฮะมา
รู้สึกผมจะหลุด
กอนไปไหนกอนวิ่งหนีไปไหน
รู้สึกผมจะหลุด ครับ
อ้าว
ขวดเบียร์ฟาดหัว
อืม เอาทีเดียว
กอนหลุด
เอ้หัวแดงมันหายไปไหนละเดี๋ยวมันยังไม่ตื่น แต่ความตาย
อ่า
หวัดดีฮะ
เสียงก็น่ารักมากเลย
เสียงใครวะ
ไหนไปกิฟให้ล่าอะไรฮะ
อะไรนะ
ให้ล่าอะไรกัน
ไม่รู้อ่ะ
เอ้คนมีข้าวหัว หายไปไหนแล้วหายไปไหนแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหล อ๋ออันนั้นอ๋อแส
ก่อน
งไฟใต้ท้องรถไงที่เขาแต่งรถเอา
อ๋อเป็นรถแต่งเหรอ
ใช่
บ้าไม่เงินไม่พอ
เมื่อกี้พี่เห็นไอซ์จังไอซีอ่ะไอซีโดนใครไม่รู้ยิง
น่าจะ
ตายพี่งงเลย
นี่ น่าจะไอหัวแดงแล้ว
แล้วทำไมไม่ยิงพี่อ่ะ
เมินมั้ง ไม่เห็นมั้งสงสัยนึกว่าบอทอะไรเงี้ย
เออ พี่ดูเหมือนบทขนาดนั้นเลยเหรอ
ความจริงมันก็บั๊กไม่เห็นชื่อนะ
บอท ใช่ เดี๋ยวหาพี่หน้าก่อน
ใส่หมวกกันน็อกเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
นี่ใครวะ
ขับมาทางนี้ก็ชนสิครับ
พี่หน้าครับพี่หน้าพี่หน้าครับพี่หน้าครับพี่หน้าครับ อยู่ไหนล่ะอยู่ไหนล่ะครับ
นะ
อุ๊ยอุ๊ย
ตามล่าครับอยู่
กระตุก
อ๋อตามผ้าข้างหัวอยู่
แท็ก
พระเจ้า
เพียสตามมาได้เลย
ฆ่ามันเล ย
มันฆ่าผมสองรอบแล้วเนี่ย
โซล่าบอกมันฆ่าผมสองรอบแล้วแก้แค้นให้ด้วย โซล่าไม่มีปัญญา
ไม่มีตังค์ซื้ออาหาร
ต้องห่วงฮะผมพา มือปืนรับจ้างมาแล้ว
เย้
วอลแมนมี RPG นี่หว่าลืม
อ๋อวอลแมนสู้ๆวอลแมนแมนวอลแมน
วอลแมน
แมนแมนแมนเมืองอย่างสวยอะ
จำลองจากลอสแอนเจลิส เออในช่วงที่ หิวนี้กินหมูยอรอดีกว่าเฮ้ยนี่ไงข้าวหมูนี่หน้า อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่นี่ ไปข้างบน
ก่อนจะไปยุ่งอะไรกันนะคะหัวเหรอ
เปล่า
เตรียมปืนไหม
ไม่คือจะไปหาพี่นาคไงเพราะพี่นาคจะไปรวมตัวกันตรงนั้น
อ๋อเอามือใส่ไว้ตรงเต้าเพราะว่าจะซ่อนปืนนี่เอง
อะไรพี่
มันสูงอะสูง
เฮ้ย stun fail โอ้แสดงว่ามันมีให้เอาเงินไม่เป็นไร โอ้ยพี่นาคคิวไปได้ไปคนหนึ่งแล้ว
คนนั้นฆ่าได้
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเก็บเก็บเก็บ
พี่นาคไปคนหนึ่ง
มีคนมีเข้าหัวยังรอดอยู่
แล้วตายได้ไงตายได้ไงฮะ
พี่โดนใครฆ่าไม่รู้
ไอตัวนั้นฆ่าง่ายไม่ได้ไม่ต้องห่วงตัวสิไอโซอะไรนั่นอ่ะ
โอ้ตอนนี้เกิดเหตุวุ่นวายอุ้ย เกิดเหตุวุ่นวายนั่นใครทำไมไม่เห็นชื่ออะ P A
อ่ะนั่นน่าจะพี่นาคแล้วแหละเพราะวอลแมนตามอยู่
อ๋อ หยุดนะนี่คือการแท็บ
อ่ะฮะ
ว่าแต่การแท็บคืออะไรเหรอ
ไม่รู้อะ
เอ้ยทำไมตูดพี่มีเลือดออกพี่เมนมาเหรอ ดูดิตูดพี่มีเลือดออก
คนหัวแดงนี่ยิงได้เลยไหมฮะเนี่ย
ยิงเลยหัวแดงอ่ะ อีกอฉันตกรถ
หัวทองนางเอกหัวทองนางเอกหัวแดงไม่เกี่ยว
ไม่ผมหัวดำพี่หัวดำพี่
ผมเชียร์ลูริ
หัวเกียนนางเอก
skinhead
หัวเกรียนนางเอกอะ
รอดแล้วฮะรอดแล้วฮะรอดแล้วฮะบวกต่อบวกต่อ
ไม่มีหัวนางเอก
อย่าตายแล้ว ไม่มีหัวนางเอก
เฮ้ยเจอเป้าหมายแล้วเจอ
เฮ้ยไอซีดฆ่าได้อีกแล้วไอคนที่หัวแดง
ไอซีดเยี่ยมมาก
เป็นดงเบย
เป็นดงเบย
ฟาร์มสัตว์วะเนี่ย
ก่อนไม่มานั่งด้วยกัน
ผู้เรา
ไม่เอาผมชอบมอเตอร์ไซค์มากกว่า
คุณนาคขึ้นมาเลย
เดี๋ยวนะครับไปฮะ
โกโก้
ปาพวกเราไปบวกกัน
ทำไมดูจะเคยจังเลยอะ
เป็นแต๋วเลยค่ะทุย
อัลลอฮ์อัสบะ
หัวแดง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 ข้างหน้า
หัวแดงนางเอกอะ
ยังไม่จบ โอ้โห
ระเบิดระเบิด
พี่กิ๊บตาย
ไม่ทันอะ รู้ตัวช้าไปอะโทษ ก็ว่าลงรถกันทำไมวะ
หัวเนี่ย
ใช่มีสองหัว
ยิงมันเลย
เออเราต้องแยกนะหัวแดงกับหัวชมพูหัวชมพูนี่คือแค่ฆาตกรโรคจิตแต่หัวแดงนี่มีห้าหัว
หัวชมพู
ว่าแมนทำไมว่าแมนทำไมอะไร
ขึ้นมาเลย
เดี๋ยวผมขึ้นมอไซค์เดี๋ยวผมขึ้นมอไซค์ดีกว่าผมถนัดผมชอบมอไซค์มากกว่า
เฮ้ย
ตามรถคันนั้นไปมันอยู่แถวนี้อยู่แถวนี้
มาเป็นดง
ต่อระเบิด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 
คนเดียวล่ากันทั้งเซิร์ฟ
ของทับ
อะไรนะ เกิดอะไรขึ้นนะ
เรียบร้อย
ทำดีฮะทำดีทำดีทำดี
อ้าวคุณกิฟ
โซล่าโซล่าไปด้วย
ไปกันมาแล้ว
โซล่า
เร็วเร็วเร็วรีบขึ้นมาเลย
โอ้โหรถไหนเท่ว่ะ
อิดปังอิดปัง
รถไหนโคตรเท่เลย
รถมาไม่ต้องพูด
โอ้โหอย่างแพงอ่ะ
มันขับผ่านหน้าบ้านมาดิ
เขาผ่านหน้าบ้านไปปล้นมา
นั่นไงนั่นไงนั่นไงกินเลย
มันน่าจะรถไปขายได้นะ
ตามไปตามไป
โซล่า เข้ามาให้มันยิงบาซูก้าใส่เว้ย
มันมีบาซูก้าเขาไปมาก ก่อนแล้วมาแต่งชุดแบบเป็นฮิตแมนเลยนะ
ฆ่ามันฆ่ามัน
ใต้สะพานเล็ก
รีโหลดเสร็จแล้ว
อะไรเราหลอกพี่เล็ก
RPG Maker
อ๋อ
อ๋อคิดว่าจะแคสเหรอเกมอะไรเหรอ
ไม่บอกเดี๋ยวพ่อแม่ตัดหน้า
อ้าว
แม่ติด
เราเล่น
แม่ติด
ชาลอตชาลอตซีโร่
เอาคุณนาค
อ๋อ
ฆาตกรอยู่หรือเปล่า
คุณนาคคุณนาครอด้วย ไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องก็ได้
โทษทีฮะผมมีเพื่อนตามมาเต็มเลย
นี่จะไปไหนนี่จะไปไหนเหรอ
เอแล้วเอแล้ว
คนอื่นอยู่ไหนกันน่ะ
จะล่าไอ้ข้าหัว
ก้อนนั่นก้อนนี่ก้อน ยิงใครเหรอ
ยิง
ถล่มถล่ม
เพื่อนที่มันเป็นนักล่าฆ่าหัว
คือคนนั้นเหรอ
พี่ยิบรถคนเต็ม
อ้าว
สลับสละโอเคสละมาติดดาวด้วยกัน
เย้
ตาย
เดี๋ยว
เราพักก่อนพักก่อนสงบศึกก่อนผมไม่มีกระสุนละใช้เลยนะ
หนีตำรวจ
อีกอนแม่งเอ้ยหายแดงแล้วเหรอหรือเปล่า
ยังตำรวจกำลังค้นหาอยู่
ใครอยู่ข้างหลังโอ้ย
เดี๋ยว
ทำไมพี่มาติดดาวด้วยเฉย
อุดมการณ์ไงร่วมอุดมการณ์
ไปซื้อปืนที่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวหาที่ซ่อนก่อนพี่เดี๋ยวผมพาไปซื้อ ที่ซ่อนตรงนี้น่าจะหลบได้ น่าจะนะ ใส่หมวกกันน็อก
ใส่หมวกว่า ต้องสักพักเหรอกี่นาทีถึงจะตำรวจจะเลิกตามอ่ะ
ดูดาวกระพริบสิครับ
อ๋อดาวหายแล้ว
โอเคหายไปแล้วซื้อปืนกัน
จับมันจับมันจับ ขึ้นไปบนตึกมันขึ้นไปบนตึก
ฆ่าหัวเหรอ
จ้า
หัวแดงเหรอ
เฮ้ย
แดงหัวแดง
แล้วจะไปซื้อปืนก่อนไหมหรือว่าจะไปบุกมันเลย
ไหนอะไม่มีปืนอะพี่มีแต่ shotgun 2 นัดเอง
มาไปบุกสักหน่อยแล้วกัน
โอ้ย
ทำไมถือ shotgun บนมอไซค์ไม่ได้อะ
ปวดมากเห็นโจรไหมเนี่ยยิงมัน
ฆ่ามัน
ตายคารถใครยิงวะ
โซล่า
ทำดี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 มันยังเกิดอยู่มันอยู่แถวนี้อยู่แถวนี้
โซล่า
แม่ง
โซล่า
โซล่าแม่ง
เอาให้
แม่ยิงใครเนี่ย หน่อย
อะไรนะโซล่าพูดอะไรนะ
ชื่อมันคล้ายกันอ่าน
อยู่แมน
คุณเป็นลำพึ่งแน่
ชื่อมันคล้ายกันไม่ทันอ่าน
โอ้โห
ก่อนเกิดอะไรขึ้นอ่ะใครชนเราวะ
เพื่อนมันอะเพื่อนมัน
ก่อนเป็นไรเปล่า
ตายดิ
อ้าวเฮ้ย
พี่คิดจะเพิ่งไปไหนเกิดใกล้
แล้วตำรวจตามมาปะเนี่ย
ๆพี่กิ๊บขับรถลงมาตรงสะพานได้ไหมขับรถลงสะพานได้ไหม ขับรถลงมาเลย
ขายปืนอยู่ไหนเนี่ย
ขับยังไงอะ
กด F โอ้โหพี่นาค
เฮ้ย
พี่นาคจ๋าพี่นาคจ๋ารับผมก่อน
หัวลง
โทษทีน้องพี่โดนตำรวจไล่
เอาเหรอเอาเหรอ
เอาเดี๋ยวทำไมมันคิวเพื่อนตัวเอง
ก่อนอยู่ไหนอะ
ข้างล่างพี่ล่างสะพานนะขับรถลงมาล่างสะพาน กระโดดลงมาเลยก็ได้ จะหารถใหม่โอ้เนี่ยรถสปอนมาตรงนี้ โอเค กระโดดลงมาเลยพี่ไม่ตายหรอก
โดดมาแล้วลงมาข้างล่างแล้วที่ไหน
เฮ้ยข้าหัวตายแล้ว
ตายเลยมันเกิดใหม่
เดี๋ยวมันโดนใครฆ่า
ก่อน
จับเบส
นี่ไงก่อน
เดี๋ยวไปร้านปืนกัน
ไปโก
ไอ้นี่มันเกี่ยวอะไร เอา
เอาทำไมพี่ติดอีกแล้วเนี่ยโอ้ขึ้นรถใครก็มีแต่ดาว
นั่นดิ
ช่วยเป็นคนดีกันหน่อยได้ไหมขึ้นรถใครก็ติดดาวหมดเลยเนี่ย
ก็อยากนั่ง รถตอนตำรวจอยู่ใกล้ๆ
ตาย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 
ซื้อปืนเพิ่มครับ
ตื่นเฮ้ยเดี๋ยวพี่ปิด
บนเนิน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 
ไปก่อนปิดเพลงในรถหน่อย
ไม่เห็น
โอเค เวลา mark ทำยังไงอะก่อนอุ้ยก่อนเป็นไร
สะดุดสะพาน
ตกใจนึกว่าอยู่ก็วูบ แต่เมื่อกี้อะอยู่ก็ตายพี่งงเลยทำไมเมื่อกี้ก่อนตาย
เพื่อนมันเบียดไงเลือดผมมันน้อย
อ๋อ โอ้ยฝนตกอ่ะ เห็นแล้วรู้สึกเย็นไปด้วยเลยอ่ะ
เนาะ
มัน
ซื้อปืน มันมีแค่ร้านปืนอยู่ตรงนู้น
Yeah that's right man.
โอเค ใครมากดชวนอะไรเลย
ไม่ต้องสนใจ
ซื้อมาสวัสดีค่ะ ตัวเปียกอ่ะขอซื้อผ้าขนหนูหน่อยค่ะ
กด
อ้าวซื้อไงอะก่อน
กด E
อ๋อ E โอ้เดี๋ยวนะตังค์พี่มีเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยว
มันอยู่ในบ้าน
อุ้ย
あの場所で待ってるから空っぽな世界の中全て壊れちゃってもねえ。